รู้จักกันตั้งแต่ปี ไปปี 45 45
48 48
ปี 45
46 46ก็คบกันประมาณปี 47ก็แต่งงานมีลูกครับ
ใช่
ตอน
เขาหล่อไหมป้าแตน สมัยหนุ่มๆหลงเลยไหมป้าแตน
ตอนนั้นก็ ไม่ได้มองว่าหล่อไม่หลงแต่เขาตามเรามากกว่าแต่ก่อน
อ้าวลุง
อ๋
นั้นใช่
พลจีบป้าแตน
อ เดี๋ยว
โอ้
มันไม่ตาม
ลุงพลสายหน้าแปลว่าอะไรคะ
ลุงพลใส่หน้าแล้ว
ก็คงก็ต่างคนก็ต่างแอบชอบกันนะครับครับประมาณ
แล้วตอนสมัยหนุ่มๆมีคนมาบอกลุงพลเยอะไหมว่าเฮ้ยลุงหล่อนะเนี่ยพลอะไรเงี้ยอาจจะรุ่นเดียวกัน
เออ เออ
ก็ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนเมื่อก่อนจะเป็นคนคุยน้อยพูดจา ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ใช่
ค่ะ
ครับจะเป็นคนขี้อายหน่อยแต่หลังๆมาก็พอดี เรื่องชีวิตมันผ่านไปเรื่อยๆก็เลย
ก็ต้อง
ชอบ
เอา
เป็นคนชอบพูดคุย
เอางี้ดีไหมป้าแตนคิดว่าลุงพลกับคุณสงกรานต์ใครหล่อกัน
เขาจะสู้ลุงได้ไงนะ
เออเห็นป่ะ
โอ้ เขาจะสู้ลุงได้ไง
จะสู้ลุงได้ยังไง
ครับ
ครับครับด้วยลุงพลบอกใช่
ครับลุงพลบอกคัรับ
คร บ
อยากมีคนซาบเหงื่อให้
เอาผ้าสายสิญจน์มา
ถามว่าเหนื่อยไหมเตรียมน้ำเย็นๆคอยท่า เอียงแก้มให้หอมยอมใจให้ลืมปัญหา เปลี่ยนห้องที่เคยไร้ค่าให้น่าอยู่และดูสดใส เหนื่อยกายใจท้อ
อ้าว
อยากมียิ้มรอตรงหน้า
กินถั่ว
สุขตอนหลับตา ตื่นมามีคนเคียงไกล
เขาหาเนี่ยเฮ็ดตลอดเลยมันได้บ่
อยากฟัง คำหวานเติมความเบิกบานให้ใจ แค่นี้ก็คงทำให้
น้ำกันนี่ล่ะ
หัวใจฟื้นจากความล้า บางครั้งจมอยู่กับพี่ทั้งที่ไร้สิ่งปนเปลือ รู้ไหมว่ารอยยิ้มเธอช่วยให้ใจพี่มีหวัง พี่ขอขอบคุณที่น้องมีใจ ก่อนนี้ถ้าพี่ผิดไป ต้องขออภัยใจนาง ยิ้มเถิดคนดี วันนี้เริ่มมองเห็นทาง
เขินต้องถ่ายแล้ว
จับมือลูกเดินเคียงข้าง
โอ้โห ทำมิวสิกวิดีโอเลยเหรอ
เราจะสร้างลูกนี้ด้วย
ดูบ้านดูบ้าน
กัน
ดูบ้าน
เย่ ครับเจ็บมากไหมอ่ะชนตรงไหนเอ่ย